คุณผู้ชมเรื่องของวงการผ้าเหลืองวงการสงฆ์ความเฉายังไม่หมดนะคะมาตามกันต่อในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีรอบนี้สำนักพระพุทธในจังหวัดเขาการันตีเลยว่าพระคลั่งรักเป็นคนดีเชื่อแบบนั้นเพราะมีลูกศิษย์มาออกตัวปกป้องแล้วบอกว่าภาพที่เห็นหลวงพี่ท่านนี้ปากแดงเนี่ยนะคะหอมแก้มลูกศิษย์ผู้ชายกอดกระเซ้าเย้าแหย่ไปเที่ยวด้วยกันหลากหลายที่เป็นคนดีเขาแค่หยอกล้อกันแต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่สำนักพระพุทธก็เชื่อแบบนั้นเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่สำนักเลยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไล่เลียงกันไปนะคุณผู้ชมใครยังไม่ได้ตามข่าวนี้เห็นภาพไหมภาพแต่ละภาพถูกแชร์ในโลกออนไลน์ค่ะเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ทานแป้งหน้าขาวปากแดงกำลังกอดรัดผัดกันหอมผัดกันจูบคฤหัสถ์ชายโดยทราบภายหลังพระรูปนี้ก็คือพระคุณหลวงพ่อเอกหรือพระธรรมสรโนนะคะเป็นพระในสถานปฏิบัติธรรมที่พักสงฆ์เขาธรรมสอนบ้านห้วยหนามตะเข้ตำบลบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีชาวเน็ตพอเห็นแล้วบอกเฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะพฤติกรรมสงฆ์เป็นแบบนี้กับฆราวาสได้ยังไง ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้จำได้ไหมคะทีมข่าวอมรินทร์เราลงพื้นที่ไปไปถึงสำนักเลยเขาไม่ให้เข้า
อืมเอาเหรอ
และพระเลขาก็บอกว่าโอ๊ยเขาหยอกล้อหยอกเล่นกันคุณผู้ชมรู้ไหมเราติดตามข่าวแล้วก็อยากจะเข้าไปด้านในอยากจะเจอตัวท่านให้ท่านชี้แจงหน่อยปรากฏไม่ชี้แจงเพราะเรื่องคนที่ปล่อยออกมาเขาบอกถูกกลั่นแกล้งทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนใกล้ๆบ่ายสองคณะของสำนักงานพระพุทธศาสนาลงพื้นที่มาที่นี่เลยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าเข้าไปด้านในมาพร้อมเลขาเจ้าคณะและก็คณะปกครองของสงฆ์ห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในเพราะอ้างว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลเข้าไปกับสองชั่วโมงสักพักหนึ่งสองชั่วโมงครบเสร็จสรรพปิดห้องปังนั่งคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นไหมคะมีฝ่ายคณะสงฆ์มีฝ่ายสำนักพระพุทธและก็เจ้าหน้าที่ของวัดให้มาชี้แจงตัวแทนของฆราวาสพอ
ครับ เอาแล้วพระเอกอะไรอยู่ไหน
เออเนี่ยไม่ไม่เห็นเลยไม่มีใครเห็นเลย
ไม่เห็นนะ พระเอกมาที่หลัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปก่อน
ถูกต้องมาแป๊บเดียวมาแวบเดียวจริงๆตอนนั้นเนี่ยนะคะจับภาพไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าห้ามสื่อมวลชนเข้าเขากันพื้นที่เลยนะคะการลงพื้นที่เมื่อวานนี้สักพักหนึ่งสองชั่วโมงออกมาประชุมกันเสร็จสรรพตรวจสอบข้อมูลสอบถามอะไรได้ความดังนี้คุณผู้ชมฟังดีๆทางฝั่งของฆราวาสซึ่งเป็นตัวแทนของหลวงพ่อเอกหรือหลวงพี่ปากแดงเนี่ยนะคะเขาชี้แจงเลยว่าโอ้ยภาพนั้นเหรอถูกบิดเบือนจริงๆแล้วหลวงพ่อกับลูกศิษย์ชายที่อยู่ในภาพเขารู้จักกันมานานมันเป็นแค่การหยอกล้อกันไม่ได้มีสัมพันธ์อื่นใดและที่สำคัญภาพที่ถ่ายเนี่ยไม่ได้อยู่กันสองต่อสองมีคนถ่ายให้
อืม
ถามว่าหลวงหลวงพ่อเป็นเกย์ไหมไม่ใช่เกย์ไม่ใช่ตุ๊ดฟังดีๆไม่ใช่เกย์ไม่ใช่ตุ๊ด
เป็นไหม เหรอ โอ้ครับครับครับ
นะต้องฟังนะไม่ใช่เกย์ไม่ใช่ตุ๊ดแล้วภาพล่ะภาพที่ทาปากแดงๆอ๋อนั่นน้ำหมากเพราะเป็นคนเคี้ยวหมากดังนั้นเรื่องทุกอย่างเดี๋ยวจะไปชี้แจงในชั้นศาลเท่านั้นแต่ขอให้รู้ไว้ว่าคนที่ปล่อยคลิปเนี่ยเขากลั่นแกล้งหลวงพ่อจริงๆแต่ถามว่ารู้ตัวหรือยัง ตัวแทนของหลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้
อืม ก็คือลูกศิษย์ก็ก็ก็อยู่ด้วยกันน่ะด้วยความตอนนั้นมันก็ก็ก็คือต่างคนต่างก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลูกศิษย์นี่รักกันหมดตีง่ายๆดีกว่า ลูกไม่มีพิเศษ ผมตอบแค่นี้แล้วก็ไม่ใช่เป็นอย่างที่ภาพที่เห็นเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอะไรต่างๆนานาเป็นแต๋วเป็นอะไรไม่ต้องไปพูดถึงมัน แต่ปากปากแดงตอบไปก่อนเลยเลยเอาเฉลยอันหนึงก็แล้วกันก็คือว่าคนกินหมากกับปากแดงไหมเท่านั้นเองปากคนกินหมากก็คืออาจจะต้องมีคนไม่หวังดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะดูแล้วเป็นภาพบิดเบือนผมบอกไปแล้วเป็นภาพบิดเบือนแค่นั้นเอง เพราะสิ่งที่เอาอย่างนี้เล่าให้ฟังก็คือสิ่งที่เราเจอกับเจ้าคณะอำเภอชุดที่แล้วนั่นคือเราก็รู้ว่าเราถูกกลั่นแกล้งท่านก็เซ็นมาแล้วท่านก็ดูเฉยๆว่าพระหลวงพี่เนี่ยจริงๆตอนนี้ผมแจ้งก็คือหลวงพี่เนี่ยท่านก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะต้องทำยังไงแต่ท่านก็บอกว่าเออไม่ได้ทำแล้วอะไรอย่างนี้ก็ปลงอาบัติอะไรกันก็แล้วแต่แล้วก็ต่อไปก็เท่านั้นในในคณะสงฆ์
อืมนี่เป็นคำชี้แจงของลูกศิษย์ยังไงก็ออกมาปกป้องว่าถูกกลั่นแกล้ง
คือเคยดูพวกเข้าทรงอ่ะพวกกินหมากอ่ะปากเขาแดงแต่
อืม อืม
อืม
เขาไม่ได้แดงแบบเขาเรียกอะไร ครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
ตามรูปปากใช่ไหมอืม
เออ
ขนาดนี้ปากแดงมันจะแดงเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม
ใช่
นะฮะเห็นวงการนางงามก็คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีย้อนกลับไปทีตอนที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดอุทัยธานี
อืม
ค่ะ
เข้าไปคุยกันประมาณสองชั่วโมงนะครับเข้าไปคุยสองชั่วโมงออกมาสรุปคือยังไม่สรุปเพราะว่าเดี๋ยวขอ
อ้าว
อ้าว
คุยก่อนขอมีการตรวจสอบก่อนแต่ยอมรับสำนักพุทธเองของอุทัยที่ท่านผอ.เป็นผู้หญิงนะฮะท่านผอ.วิธิดาการสมทบผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาของอุทัยบอกก็ยอมรับเหมือนกันว่าภาพที่ออกมามันดูแล้วไม่เหมาะสมจริงๆแต่หลวงพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างท่านก็เครียดนะเครียดกับทุกภาพเครียดกับทุกข่าวที่ออกมาเบื้องต้นยังไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้ว่าตกลงแล้วผิดไหมก็ท่านท่านเป็นผอ.สำนักพุทธอะของจังหวัดอ่ะท่านก็ต้องชี้ให้ขาดดีว่าผิดหรือไม่ผิดยังไม่สามารถชี้ได้ว่าเข้าข่ายความผิดระดับไหนขอกลับไปตรวจสอบให้มีรายละเอียดชัดเจนมากกว่านี้ก่อนนี่ไงสรุปก็คือยังไม่มีข้อสรุปส่วนพระอนุชาใครกะเลขาเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีท่านก็ก็เป็นพระสงฆ์ผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ออกมายอมรับเหมือนกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สรุปก็ยังไม่ได้สรุป
อ่า อ้าว
อะไรหน้าแป้งขาวผิดไหม
เออ
อืม
แป้งขาวถ้าหากเป็นการทาแป้งโยคีเพื่อรักษาผดผื่นนี้ไม่มีความผิดเลย
ค่ะ แต่จริงๆถ้าถ้าคือพระทาแป้งถามว่าได้ไหม
อืม
ได้ไหม
ต้องแบ่งนะถ้าทาเพื่อความงามท่านทาครีมน้ำหอมแป้งอะไรไม่ได้อยู่
ฮะ
ไม่ได้อยู่
แล้ว
ไม่ได้มันผิดกฎอยู่แล้วแต่ว่า
แล้ว
อืม
รอบนี้เนี่ยก็อธิบายแทนว่าแป้งที่ว่านี้ป้องกันผดผื่น
โอ้ นี่ไงป้องกันทั้งแก้มทั้งหลังทั้งแขนเลย
อ่า เห็นไหมมันทาทั้งตัวมันไม่ได้ทาแค่หน้านะคุณจิตดี
ค่ะ
ค่ะ
ทาไปทั้งตัวแบบนี้อันนี้เบื้องต้นไม่ผิดแล้วปากอ่ะย้อนไปทีปาก
อ๋อ เออเออ
กินหมากปากแดงอันนี้เขากินหมากปากแดงดังนั้นเอาละข้อสองไม่ผิดแล้วก็ไป
อืม
on the sea อะไร on the beach อะไรเงี้ย
ไปล่องเรืออย่างนี้
ไปล่องทะเลร่องเรืออย่างเงี้ยมีโพกผมโพกหน้าแบบนี้ผิดหรือเปล่าอันนี้ขอตรวจสอบอีกทีว่าผิดหรือเปล่านะครับยังไม่รู้เลยว่าจะผิดมากน้อยขนาดไหนเพราะอะไรเพราะอาตมาเพิ่งมารับตำแหน่งอีกทีนี้ครับหลวงพี่ คือถามมาทั้งหมดนี้หลวงพี่ก็ให้คำตอบมาสักเกินครึ่งแล้วพอจะถามรายละเอียดลึกๆอ๋ออาตมาเพิ่งมารับตำแหน่งดังนั้นรายละเอียดต่างๆยังไม่รู้เรื่องต้องขอสอบอีกทีฟังจากพระอนุชาเลขาเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่ครับนิมนต์
อืม
อาตมาก็ชี้ไม่ได้ว่าท่านผิดจริงหรือเปล่าอาตมาก็พูดไม่ได้นะว่าทำได้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ภาพสามารถไปตัดต่อหรือไปเพิ่มเติมได้
ในมุมในในที่เป็นพระอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้ลิปสติก ไอ้ลิปลิปสติกเหรอมัน
เพราะในภาพเหมือนท่านปากแดงอ่ามีการทาแป้งทาตัวอย่างเงี้ยเป็นเครื่องประทินผิวอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งหอมอย่างเงี้ยครับท่านมันมันทำได้หรอครับ
เออมันไม่ได้โยมแต่ที่เห็นมาแล้วนะคือท่านกินหมากปกติคนกินหมากก็ปากแดงอยู่แล้วแล้วที่แล้วที่บอกว่าเป็นแป้งนะคือที่เห็นนะเป็นแป้งจริงแต่เป็นแป้งยาโยมเคยใช้แป้งโยคีไหมแป้งยารักษาอาการผดผื่นคัน
เคยตอบท่านตรงนี้เลยเคย
เออ ค่ะ
เออ
อ้าขาแล้วเอาโยคีสาดใส่
เหรอ
โอ้โฮ
ใช่
ดิฉันเคยเห็นบางคนเขาเอาทาง่ามเท้าด้วยนะ
ถูก
เออ ๆ ๆ
ใช่ป่ะ
เอากันมารักษาไงเพราะฉะนั้น
เออ
อืม
แป้งเนี่ยก็สามารถมีอานุภาพได้มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราทาเนี่ยมันตรงไหน
เพราะฉะนั้นบริเวณหน้าก็ใช้ได้
ดังนั้นสิทธิ์ของท่านแต่ละคนนะฮะแต่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ที่บอกว่าเป็นภาพตัดต่อก็เป็นได้
อ๋อ
อืม
อ่ะสปิลเบิร์กสตีเฟนสปิลเบิร์ก
เดี๋ยวนะ
จอร์จลูคัส
ตัดต่อเหรอ
เชิญที่หน้าจอทีวีคุณต้องเอาไอ้มือตัดต่อคนนี้ไปทำงานแล้วผู้กำกับ
เออ
โอ้โฮ
เนียนมาก
ระดับโลกาใบนี้มึงตัดเก่งมาก
เนียนมาก
อาจารย์ออสได้ป่ะอาจารย์ออส
อืม
อาจารย์ออสเชิญฮะนี่อาจารย์จตุรงค์จงอาสาก็บอกมันตัดตรงไหนอะมันข
ค่ะ
<chuckles>
องแท้และดั้งเดิม
เออ
แต่ในเมื่อพระอนุชาท่านก็ออกมาบอกแบบนี้ท่านเป็นพระเราก็ต้องเชื่อท่านว่ายังไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆได้ขอตรวจสอบก่อนเพราะท่านเป็นพระผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับแต่ชาวบ้านย่านนี้เขาไม่เอาแล้วนี่คือสำนักสงฆ์ที่ตั้งตัวขึ้นมาในพื้นที่ของเอกชน
เออ ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วสำนักสงฆ์ในพื้นที่ดีๆมีอีกสามแห่งแต่ที่นี่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้จักแล้วเขาไม่ค่อยรู้จักกับชาวบ้านอยู่แล้วนะฮะอย่างผู้ใหญ่ณรงค์จูมโสดาอายุห้าสิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบว่าพฤติกรรมเนี่ยใครดูมันก็รู้ว่ามันคือความผิดผิดวินัยสงฆ์อย่างชัดเจนดังนั้นสึกเถอะยุเลยควรจะสึกออกมาอย่าใช้ผ้าเหลืองบังหน้าต่อไปอีกเลยเพราะผ้าเหลืองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรา
ค่ะ
อืม
ไหว้เนี่ยเราก็รู้คุณค่าคนตายเราก็เคยเห็นเราก็เคยดูข่าวอย่างนี้แต่คุณมาบวชเราก็ไหว้คุณเพราะเราไหว้ผ้าเหลืองแต่การกระทำแบบนี้มันคือการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควรแล้วดังนั้นควรสึกจากความเป็นพระออกมาจะดีกว่านะครับและที่สำคัญชาวบ้านกำลังตรวจสอบว่าไอการตั้งสำนักสงฆ์ตรงนี้เนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายหรือไม่
ค่ะ อืม
เท่ากับว่าสำนักสงฆ์ชาวบ้านเขาก็ไม่เอาแล้วเช่นเดียวกันฮะ
อืม
ต้องช่วยกันตรวจสอบจริงๆแหละคุณผู้ชมเนี่ยหลายคนที่คอมเมนต์มาบอกไม่กล้าใส่บาตรแล้วนะโอ้ยอย่าเพิ่งให้ถึงขั้นนั้นเลย
โอ้ ใจเย็นเนาะฮะ
พระดีๆยังมีอีกมากมายนะคะคุณผู้ชมที่เขาอยู่ในศีลในธรรมที่เรายังกราบไหว้ได้อย่างสบายใจเพราะฉะนั้นเจอพระรูปไหนที่ประพฤติไม่ดีบอกหมอปลาหรือไม่ก็มาบอกเราก็ได้ค่ะ
อืม